แต่ผมอยู่ไหนเนี่ย
มีทางไหนวะ
นี่ทำไมผมเหมือน
หลงเลย
เฮ้ยทำไมหัวใจผมตึกตักอะ
ก็
อยากรู้ไหม
มัน
นึกว่าห้องนี้สามารถเอาชีวิตรอดได้หนูนาฉัน
มันจะมีห้อง
ตัวหนูนี่
อ๋อเนี่ยโฮชิอยู่คุณยามาดะเฮ้ยปิดประตูปิดประตู
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
อ๋อ อ๋อมันเข้าไม่ได้เหรอโอเคโอเค
ใช่เหรอไอ้จิ๊บ
เข้าไม่ได้ อภิษอภิอภิตรงนี้
หนูไม่อยู่ตรงนี้เหรอวะ
เหรอ
ไอ้บีบ้า
มันเหลืออีกสองตัวนะ แป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งจับ
โอ้ยหัวใจจะวาย
หัวใจเต้นแรงเหรอหยอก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 
ไม่
โอ้ย
ไม่มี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 
โอ้โหเหรอโอเคไม่
เดี๋ยว
อยู่เหรอบอกไม่มี
ใครจะไปขี่มันขวาไซ้ายดีเลยไปซ้ายไงเมื่อกี้อ่ะมันไปยังวะ
จำสแกร์เลยเมื่อกี้
โอเคเคลียร์
หากุญแจ
เราต้องไปที่ไหนเดี๋ยวเรา
ใจคุณยา
โอ๊ต
ผมดู
วดาน่ากลัวมาก
ตรงนี้มันมีวิธีทางลัดไปนะอันนี้เป็นบั๊กเลยคุณยามาดาเห็นตรงนั้นไหมคุณยามาดาเดินลงไปอ่ะมันจะพาวาร์ปไปเลย
ฮะ
นั่นไงตรงนั้นอ่ะนั่นน่ะ
ทำได้เหรอ
เนี่ย ทำได้เนี่ยคุณยามาดาลองเดินลงไปดู
ทีนี้เราก็ปีนขึ้นบันไดอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่เหรอ จะลงไปเลยเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
ไปโอเค
โอ้โหไม่ใช่แล้วคุณจะมาด่า
ไม่นะ
คุณจะมาด่าอยู่ไหน
เออ ลืมโฮชิไปตามโอเค
มันไปแล้ว วิ่งดีเอ๋รออะไรล่ะครับคุณพี่
วิ่งดีเอ๋โหย
เอ เอเราผมรวย
เอ๋ชื่อใครเนี่ยเออไม่ใช่
เอ เอเอขยับเอเอกำลัง
<laughs>
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเฮ้ยเกิดช่วยด้วย มันอยู่ข้างๆเองอยู่ตรงนี้
ไม่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันจะไม่เห็นช่วยด้วย
โหแล้วเธอไปบอกเลย
กูมาช่วยหูเด้งด้วย
<laughs>
มันไปยังก็เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ย
อุ๊ย
ทำไมเหมือนโฮชิเลยอ่ะ
อุ๊ยต่อยเลยเนี่ย โอ้ย
<laughs>